SUPERCHART อันดับที่ 9 ปลิ้นหมอนนอนฝัน ดอกอ้อทุ่งทอง ปลิ้นหมอนนอนฝัน ลำกลอนม่วนๆเนื้อหาชวนให้แฟนๆได้ยิ้มตาม ของลูกทุ่งสาวเสียงซอดอกอ้อทุ่งทอง คำร้องทำนองโดยอาจารย์ดาวบ้านดอน และเรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคาม บอกได้คำเดียวโดนใจคนที่กำลังแอบรักแอบชอบใครสักคนอยู่แน่นอน ล่าสุดเพลงนี้ก็เข้าชาร์ตคลื่นลูกทุ่งสุดฮอต 90 ลูกทุ่งรักไทย เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะดีใจและก็ปลื้มมากที่ผลงานเพลงปลิ้นหมอนนอนฝันนะคะ ขึ้นอันดับ 9 นะคะ ของลูกทุ่งรักไทยนะคะ แล้วก็แบบว่าปลื้มมากๆ อยากบอกว่าดีใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆแฟนคลับของลูกทุ่งรักไทยนะคะ ที่ชอบผลงานเพลงนี้ที่ทำให้ดอกอ้อได้มายืนอยู่อันดับ 9 แล้วต้องลุ้นต่อไปว่าจะอยู่อันดับไหนต่อนะคะ ต้องบอกว่าน่ารักที่สุดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆดีเจนะคะ ขอบคุณพี่ช้างแล้วก็พี่ดีเจทุกๆคนที่เป็นกระบอกเสียงให้ดอกอ้อด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับนะคะ ที่ฟังผลงานเพลงนี้แล้วชื่นชอบนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจเดินหน้าต่อไปแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากฝันดีต้องไปฟังผลงานเพลงนี้ค่ะ ปลิ้นหมอนนอนฝัน มีแฟนใหม่หรือยังพี่จ๋า ไม่โทรมา มาเข้าฝันก็ได้ นั่งซึมนั่งครวญรอพ่อผิวนวลจะส่งไลน์นั่งตรอมนั่งเหงากลัวพี่จะเมากลัวไม่สบาย ฝันเห็นแต่อายหรือไม่สบาย จริงจริง ลองนะคะลองกลับหมอนหรือพลิกหมอนปิ้นหมอนนะคะ ลองดูเผื่อจะฝันดีนะคะเผื่อฝันเห็นใครสักคนที่เรารอคอย หรือจะได้ตัวเลขที่สวยงาม ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไปเปิดฟังเด้อปลิ้นหมอนนอนฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย